จะเอาแนวทางอย่างผมไปทำเนี่ยอย่างแรกคือคุณต้องเข้าใจเรื่องของพริกแกงก่อน
อา
แล้วก็อย่างที่สองผัดให้พริกแกงมันขึ้นหอมให้ได้ ผัดให้มันเขาเรียกอะไรภาษาไทยรสชาติรันจวนใช่ไหม
อืม อาค่ะพริกแกง2อย่างนะเนี่ย
ครับใช่ครับแล้วผมก็มาผัดซ้ำอีกรอบ
อาลวกมาแล้วแล้วก็ผัดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
แล้วเดี๋ยวดู
นี่
ความหอมมาละ โดยธรรมชาติเลยนี่เล่นไฟละ คือใกล้จะขึ้นละ ดูเลยครับเนี่ยเนื้อหมูป่าดิบๆไอ้อย่างเงี้ย
อืม
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดนัดหน้าน้ำตกมวกเหล็กนะคะที่จังหวัดสระบุรีค่ะคลิปนี้นะคะโมก็จะมาถ่ายร้านคุณเอกผัดเผ็ดอาหารป่าอีกครั้งหนึ่งนะคะรอบสองค่ะทุกคนซึ่งมีคนถามหาพริกแกงแล้วก็มาที่ร้านเขาเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่านะคะว่าที่ร้านเขาขายเมนูอะไรยังไงเท่าไหร่ราคาเดิมหรือเปล่านะคะไปดูกันเลยค่ะ
ครับ ผัดชานะครับ
ลูกค้าเยอะมากนะคะ
หมูป่าใช่ไหมครับ สั่งได้เลยครับพี่
มีรับออกงานนอกสถานที่ด้วย
ผัดสดใหม่ร้อนๆจากเตาเลยจ้ะ
สดใหม่ร้อนๆจากเตานะคะ
สแกนจ่ายโอนกรุงศรีครับพี่จ๋า เดี๋ยวผัดปลากายให้ดูก่อน
อ๋อผัดปลากายให้ดูก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาถึงก็ได้ดูเลยทุกคนหน้าร้านนี่เขาเพิ่งทำกับข้าวเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ สวัสดีคุณเอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
เจอกันรอบสอง
<laughs> รอบสองครับ
นะคะ นี่ พริกแกงที่พริกแกงเขาทำเองอะค่ะทุกคน อันนี้กำลังทำเมนูอะไรนะคะ
ผัดชาเนื้อปลากายขูดครับ
เอ้า
ฉุนไหมครับ
อืม
ของแท้
ของแท้ อืม นี่แหละพริกแกงอร่อยจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ตีไปเรื่อยๆครับ
อา
ฉุนทั้งตลาด
<laughs> เรียกลูกค้าได้อย่างดีเลยค่ะ พริกแกงหอมๆอย่างนี้หายากนะคะ คุณเอกอัปเดตราคาหน่อยค่ะราคาเท่าไหร่คะ
ก็ ผัดเผ็ดหมูป่ากะเพรากบพวกนี้60 บาท
ค่ะ
แกงคั่วหอยขม60 บาทคะน้าหมูกรอบ 50ผัดฉ่าปลากาย 50แกงปลาดุกมะระ50
ค่ะ ค่ะ
บาทก็จะมีผัดผงกะหรี่นะครับเป็นปลาหมึก
อืมค่ะ
มันก็จะมีผงกะหรี่จะมีปลาหมึกกับ ปูก็จะถุงละ100นะครับ
อืม ค่ะ
เป็นเนื้อปลาหมึกเลยนะครับ
ค่ะอา
ก็ ยังเหมือนเดิมครับเหมือนที่ ที่เจอผมที่ปราจีน
โฮมโปรปราจีนนะคะวันนี้โมมาเจอสระบุรีก็มาเจอดีใจมากๆเลยนะคะ
วันเสาร์ผมจะอยู่ตรงหน้าน้ำตกมวกเหล็ก
อา
วันอาทิตย์ผมจะอยู่ที่โฮมโปร
ค่ะ
มันจะมีกลิ่นหอมๆ
อ้อ แล้วจริงๆแล้วคุณเอกเป็นคนจังหวัดอะไรคะเนี่ย
ผมเป็นคนจังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
อ๋อสระบุรี
แฟนนครนายก
แฟนนครนายกก็เลยไปได้ทั้ง3จังหวัดเลย
ใช่ครับ
<laughs>
ก็คือที่เนี่ยผมจะมี2วัน
ค่ะ
มีวันอังคารกับวันเสาร์วันอังคารจะอยู่ตรง
ตรงนี้เลยนะ
ข้างธนาคารออมสิน
เขาเรียกตลาดนัดอะไรคะตรงนั้น
คาวบอยมวกเหล็ก
คาวบอยมวกเหล็กอ๋อ
ครับ ส่วนวันอาทิตย์ผมก็จะเจอที่โฮมโปร
อืม
ที่ปราจีนนะครับวันจันทร์ก็เปิดท้ายนครนายก เป็นไงครับ
เข้าหูเข้าตา <laughs> อา
ฉุนจนเขาข้างร้านด่า
<chuckles> อา
หอมไหมครับ
หอมดีอะ
คือ การที่เราทำอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะแตก พอที่อย่างที่ผมเคยบอกอย่างครั้งแรกที่เจอกัน
ค่ะ
พริกแกงถ้าผัดให้มันไม่แตก ผัดให้มันไม่เขาเรียกไงอ่ะให้ไม่แตกมันของพริกแกงเนี่ยเวลาคุณไปแกงเนี่ยถ้ามันบางคน
ค่ะ
ใส่พริกแกงไปผัดนะก็ไม่ได้ว่าเป็นการบอกอะเนาะ
ค่ะ เขาเรียกว่าเครื่องแกงไม่สุก
ไม่สุก
อืม
ไม่สุกไม่พอแล้วยังบางทีเครื่องไม่ถึงไปใหญ่เลย
อาใช่แล้วก็ไม่หอมด้วย
ไม่หอมด้วยแต่อย่างเงี้ยเนี่ยต้องถามความรู้สึกเลยว่าอยู่ข้างๆกันเป็นไง
นะคะ อา อืมหอม <chuckles>
เนี่ยครับมันจะเริ่ม
ถึงเครื่องเลยอะรู้เลยว่าถึงเครื่องนะคะ
ถามว่ามันเผ็ดมากไหมมันไม่เผ็ดมากหรอกครับ ผัดจนมันเนี่ยเหมือนคลิปแรกครับผัดจนเริ่มเหนียวละ
ค่ะ
มันไม่ได้มีอะไรเลยนะก็คือธรรมชาติของพริกแกงนี่แหละ
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรนะน้ำเปล่าทั่วไป
ค่ะ
ฉุนนู่นนะครับฉุน8บ้านเลย
<laughs> <laughs> กลิ่นพริกแกงที่ร้านนี้เขาเหมือนแบบว่าพริกแกงที่เราตำกันเองบ้านๆน่ะค่ะที่มีความแบบ หอมแล้วก็ ผัดพริกแกงจนมีความฉุนหอมอะไรอย่างงี้นะคะคือดีมากเลยนะคะทุกคน นี่ปลากราย นะคะอันนี้คือลวกมาแล้ว
ใช่ครับแล้วผมก็มาผัดซ้ำอีกรอบ
อ๋อลวกมาแล้วแล้วก็ผัดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
นะครับดูลูกค้าได้จะรู้เลย
โอ้ลูกค้าเยอะมากตอนนี้นะคะ อืม
เนี่ย
อันนี้เป็นแกงน้ำหรือแกงแห้งคะ
ผัดครับผัดชาคลุกคลิก
ผัดฉ่าขลุกขลิกอ๋อผัดฉ่าแบบขลุกขลิกนะคะ
คือ ถ้าอย่างกรณีอย่างพวกนี้อย่างผมผัดสดเนี่ย
ค่ะ
จะเอาแนวทางอย่างผมไปทำเนี่ยอย่างแรกคือคุณต้องเข้าใจเรื่องของพริกแกงก่อน
อา
แล้วก็อย่างที่สอง ผัดให้พริกแกงมันขึ้นหอมให้ได้ ผัดให้มันเพื่อเขาเรียกอะไรภาษาไทยรสชาติรันจวนใช่ไหม
อืม อาค่ะ
ดูนะฮะแกงไทยก็ไม่มันไม่ได้มีอะไรยากนะครับ
อืมค่ะ อันนี้กระทะหนึ่งกี่ถุงคะเนี่ย
นี่ก็ประมาณสัก20 ถุง
20ถุงนะคะอานะคะ โอ้โฮชอบมากๆเลย
มันอยู่ที่การที่เราทำแกงเนี่ย มันก็มีประเด็นอย่างว่าการเล่นไฟของเตาเนี่ย
ค่ะ
เราต้องรู้จังหวะมันนะครับมากไปก็ไม่
ค่ะ อา
น้อยไปก็ไม่ดี
อืม
แต่ถามว่าอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยหอมแล้ว
หอมแล้วใช่ค่ะ
แต่การปรุงก็มีผงนัวนิดหน่อยนี่แหละครับไม่ได้เยอะอะไรเนี่ยแค่เนี้ย
เขาจะเครื่องปรุงนะคะ อ๋อ
อย่าไปอย่างคนดราม่าอย่าไปดราม่านะครับ
ค่ะ ค่ะ มันก็ต้องปรุงบ้างเนาะ อืม
เนี่ย
อา
อย่างนี้อย่าไปดราม่ามันนะ
ค่ะ อันนี้
น้ำตาลอันนี้น้ำตาลเนี่ย
อ๋อน้ำตาลเมื่อสักครู่นี้ผงนัวเหรอคะ
ใช่ครับแค่นั้นแหละ
อืมอ่าซอส
แล้วเดี๋ยวดู
นี่
ความหอมมาละ โดยธรรมชาติเลย
อา
ดูนะครับของที่ใช้เนี่ย
อืมเนี่ยนะคะ
ผมใช้อย่างนี้อย่างเดียวนะ
ค่ะ บอกหมดไม่มีกั๊กเลยนะคะเนี่ยอื้อฮือ
ก็เห็นเลยครับอย่างนี้เลย
ค่ะ
ของอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ตัวเนื้อพริกแกงมันนู่นครับ
ค่ะ
คนถ่ายมีจาม
ค่ะมีจามมีจามมีไอ <chuckles>
ทีนี้พอนั่นหน่อยเราจะต้องเติมน้ำนิดนึง
ค่ะ อา
เพื่อที่อะไรนวด
อ๋อ
แค่นั้นเอง เหมือนกันฮะกับหมูป่าแต่หมูป่านี้ต้องนวดหน่อย
ค่ะ อืมอือฮึ
ความหอมมายัง
มาแล้วค่ะ
มาชัดละมาชัดเลย
มาชัดแล้ว อันนี้เราก็ใส่พริกโดดไป
ใช่
นะคะ
ก็ เดี๋ยวดูนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีรสชาติเป็นธรรมชาติของมันอ่ะแต่
ค่ะ
สิ่งที่มันจะเป็นหัวใจหลักของมันคือกลิ่นรสชาติของพริกแกง
ค่ะ ลูกค้ามาค่ะ
ครับสวัสดีครับป๋า สวัสดีครับพี่ นี่เล่นไฟละ คือใกล้จะขึ้นละ คือของพวกเนี้ย
อุ๊ยหอมหอม
มันจะมีรสชาติประจำตัวมันอยู่
ค่ะ นี่ ใส่พริกอ่อนหรือพริกหยวกไปนะคะ อันนี้เป็นมะกรูดนะคะ มะกรูด
ต้องฉีกนะครับฉีกเลย
ฉีก ค่ะ
ฉีกให้มัน
อืม
เห็นไหมฮะ
ค่ะ ห่วง ห่วงค่ะ อา
เห็นไหม
อื้อฮือ
ยังไงครับ
อืม
นวลไหม
นวล
นวลละ
น่ากินมาก
เนื้อเริ่มนวลละ
เออ
กิน
หอม อันนี้ใส่เป็นใบกะเพราไปใช่ไหมคะ
โหระพาครับ
โหระพาอ๋อ โอ้ อื้อฮือ น่ารับทานมากทุกคน นะคะ เพราะอะไรคะ ใช่พริกแกงไม่เหมือนใคร
คือ เดี๋ยวนี้มันโลกมันเปิดกว้างเนาะผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกผมว่าเผื่อบางคนที่เขาอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
คุยกันตรงๆนะอยากมีอาชีพมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าทุกคนสามารถสร้างได้แต่ต้องใส่ใจนิดนึง
ค่ะแนวคิดดีมากๆเลยนะคะ
ผมจะไม่แบบไม่ห่วงนะผมไม่ห่วงหรอก
ค่ะ
เพราะว่า
คิด
บางคนเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะอยากมีอาชีพอยู่นะ
ค่ะอ๋อนี่ไง
ครับ ที่เขามีหลายคนถามผมว่าทำไมทำเป็นถุงละโลคือการทำถุงละโลเนี่ยผมจะรู้ว่าเวลาผมจะทำกับข้าวเนี่ย
ค่ะ
ผมจะตวงเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แล้วมันจะพอดี
อืม
อย่างบางคนเนี่ย เขาอยากทำ มีอาชีพนะครับ
ค่ะ
ดูผมได้อาจจะไปเอาของผมไปเป็น
อา ค่ะ
แนวทางเป็นตัวประยุกต์ก็ได้
อืมพริกแกงสองอย่างนะเนี่ย
ครับ
อืม
อย่างหยาบกับอย่างละเอียดครับ
อย่างหยาบกับอย่างละเอียดนะคะ
ขอโทษนะครับจุดนิดนึง
อ่ะ พริกแกงนะคะต้องอย่างนี้เลยค่ะทุกคนถึงจะ รสชาติรสเด็ดนะคะทุกคน วันอังคารก็มีตลาดนัดคาวบอยมวกเหล็กหน้าธนาคารออมสินนะคะ
นวดแล้วครับ เนี่ยผมนวดละ
ค่ะหมดแล้ว
เนี่ยเราเริ่มละเนี่ยจะปล่อยให้พริกแกงมันเริ่มทำงานของมันละ คืออันนี้เรายังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไร ครั้งที่แล้วที่เจอคุณโมอาจจะยังไม่ค่อยชัดเนาะ
ค่ะ
วันนี้ชัดเลย
วันนี้ชัดเลย
สวัสดีครับเลือกได้ครับ
นะคะชื่อคุณเอกนะคะราคาก็50-60ค่ะทุกคน
ครับ
ผัดเผ็ดหมูป่านี่60
ใช่ครับ หมูป่าผมจะเป็นเนื้อหมูป่าล้วนๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ มะเขือเทศไม่ได้ใส่หน่อไม้
ค่ะ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือ พริกแกงสุกสุกไม่พอมันต้องออกให้มันเหนียวอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ผัดพริกแกงให้จนหอมค่ะทุกคน
ฮะ เมื่อมันเริ่มงวดเริ่มอะไรละเริ่มเหนียวละ
ค่ะ
เริ่มเหนียว ผมก็จะไปของผมไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ ลอยดอกแค โอ้เหมือนมันปูอะไรอย่างนี้เลยเนาะนวลๆเลยอ่ะ
มันจะเหมือนมูสอะฮะเหมือนมูส
อ๋อ
มันจะคล้ายๆมูสอะ แต่นี่ถามว่าเนี่ยขั้นตอนเนี่ยคือว่า สุดท้ายแล้วผมต้องตีให้มันแตกละมันแตกไปแล้วล่ะ
ค่ะ
ถามว่าเหนียวอีกรอบ
ค่ะ
เห็นมีหลายๆคนทักมานะครับผมก็เลยว่าก็เปิดแบ่งนะครับราคาไงก็เดี๋ยวสอบถามกันอีกทีนึงในเพจของโมพากินนะครับ
โอเคค่ะ
เนี่ยมันเริ่มแล้วนะเนี่ย
เริ่มแตกแล้ว
เหนียว นะครับ นี่
อืม
เหนียว
ค่ะ นี่คือเขาใส่เครื่องปรุงนะคะทุกคน
ไม่มีเกลือนะครับอย่าลืมนะเหมือนทุกคลิปที่ผมแจ้งนะครับ
ไม่มีเกลือ ค่ะ
ร้านผมแกงไม่ได้ใช้เกลือนะครับ
ค่ะใช้น้ำปลา
น้ำปลาก็เนี่ยแหละครับ
นี่ค่ะ ก็บอกหมดเลย นะคะ
นี่ครับรสสัมผัสแค่นี้แหละครับ
ค่ะ อืม
ความหอมมายัง
หอมมาแล้ว อืม หมูป่า
ดูเลยครับเนี่ยเนื้อหมูป่าดิบๆเป็นอย่างเงี้ย
อืม
วันนี้รู้สึกจะฉุนแรงจังเลย
หมูป่าประมาณกี่โลคะกระทะนี้
กระทะนี้ประมาณ4 โลนะครับ
ประมาณ4 โล
อันนี้ผมก็จะปล่อยมันประมาณ 15-20 นาที
ค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ เอาจะได้ลงโลกโซเชียล จะได้ตังค์เยอะ
สาธุสาธุ
ความหอมหอมแล้ว แห้งมาก เราเติมได้เลยครับ เพราะเราต้องงวดไง
ค่ะ
ก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ
ค่ะ นี่ก็ต้องต้มประมาณ15
อีกประมาณ 15-20 นาทีจะงวดอยู่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอเราก็หมุนกลับไปเรื่อย สิ่งที่จะเห็น คือ จะเริ่มนวลขึ้น
ค่ะ
ก็จะเหมือนที่เคยเอาไปแหละ
ได้ค่ะ
ไงฮะ เริ่ม มีความ
นวล อืม น่าทานมากค่ะทุกคน
ร้อนๆเลยครับ
ร้อนๆเลยนะคะ นี่พ่อค้าต้องไปช่วยแล้ว
เพิ่มได้นะจ๊ะกบได้แล้วจ้ะ60 บาทจ้า คุณพี่สั่งแล้วเนาะ จ้าขอบคุณมากครับ สแกนนะครับ ครับปลากาย3ถุง150โอนกุ้งหมูป่าด้วย210ครับหมูป่า2ได้ครับเดี๋ยวตักให้เลย
ลูกค้ากำลังรุมเลยทุกคนตอนนี้นะคะ
กรุงศรีครับ349ครับ
349
144ครับ
144
3738ครับ
3738
แกงคั่วถุงหนึ่ง แกงคั่วด้วยใช่ไหมครับเป็น110ครับ
ซื้อปลากาย
ทอน 10ครับ
อันนี้แกงนะคะแกงคั่วหอยขม
ใช่ครับแกะเปลือกแล้วครับ
แกะเปลือกแล้วนะคะ อันนี้ถุงละ
60 บาทครับ
60 บาทนะคะ
แล้วตักหมูป่า2ถุงมา
แล้วก็หมูป่า2ถุง
ของเจ้าเนี่ยแหละที่เขาโอนอ่ะ
เอาลูกค้ารุมเลยตอนนี้ทุกคนค่ะ
เอาแกงหอย2ถุงก็ได้ค่ะ
แกงหอยเพิ่มอีก2ถุงเลย
แกงหมูป่า
ของคุณพี่ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ หมูป่าเพิ่มหมูป่า2แกงคั่ว2สวัสดีครับ แกงคั่วหอยขมนะครับ ไม่2ถุงไม่มี100
ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
60 บาทครับแกงคั่ว
ขายดีมากค่ะทุกคน
พี่รับแกงคั่วหอยขมถุงหนึ่ง
อันนี้ปลากายเหรอจ๊ะ
ใช่ผัดฉ่าปลากายอร่อยมากครับพี่ ร้อนๆจากเตาเลยจ้ะ สวัสดีครับพี่ผู้ชายด้านหลังสั่งได้ครับ แกงคั่วมาอีก2เจ้าเดิม มาเอามานี่เลย
ไม่มีช้อนตัก หนูเทออกมา
สวัสดีครับด้านหลังสั่งได้จ้ะอร่อยจริงครับพี่แกงทำเองนะแกงไทยนะครับ ผัดสดใหม่จากเตาเลยจ้ะ
ที่หน้าร้านนะมีแกงหมูป่าทุกคน แล้วก็ ปลาหมึกนะคะ
แล้วก็ตักอันนี้ถุงหนึ่ง
ผัดผงกะหรี่
สอง เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง
แล้วก็แกงคั่วหอยขม
อันนี้ 120
คะน้าหมูกรอบ แล้วก็ปลากายผัดฉ่านะคะ
120 24 24บวก 150 390 ครับ
อันนี้อะไรนะคะ กะเพรากบโอ้ดูท่านนี้ซื้อ เนี่ยค่ะ
390 บาทจ้ะ
ไม่ผิดหวังค่ะมาร้านนี้นะคะ
ของคุณพี่แกงคั่วอย่างเดียวนะจ๊ะ ทัชพงศ์ครับพี่ขอบพระคุณครับ ครับพี่60 บาทจ้าขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ ทุกคนดูค่ะ อันนี้เริ่มจาก signature ของเขานะคะ ผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ดลูกชิ้นปลากายนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็แกง คั่วหอยขมนะคะ เดี๋ยวโมขอกิน signature ก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวขอแบบเป็นทานกับข้าวเลย เพราะว่า กลิ่นนี่หอมรันจวนมากๆเลย ดูซิว่ารสชาติเดิมหรือเปล่านะคะ ทานเลยค่ะ ทานปุ๊บนะโมรู้เลยว่าแบบว่า คือของเขา โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยนะคะ แล้วก็อร่อยรสเด็ด คือพริกแกงเขาหอมมากๆเลยค่ะ แล้วรสชาติที่เขาปรุงมาเนี่ยนัวๆ เค็มๆนัวๆ หอมชอบมากๆค่ะ อร่อยชัดเจน ต่อไปนะคะ ผัดเผ็ดปลากายค่ะ ทุกเมนูขอกินกับข้าวหมดเลยนะคะ ปลากายเด้งมาก ยอมรับเลยร้านเนี้ย อ่ะผัดฉาปลาดุก ผัดฉาปลาดุกค่ะ เรากินหลากหลายเนาะนี่ค่ะ ทานเลยนะคะ โอ้ยเนื้อปลาเขาเด้งได้ไงวะ อร่อยอ่ะ อันนี้เด็ดมาก สองอันนี้เด็ดมาก นะคะ แกงคั่วหอยขมค่ะ นี่ ทานเลย อร่อยว่ะ แกงคั่วหอยขมหวานนิดเค็มหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของใบ อะไรอะใบชะพูวะ หอมอะ
ไหนตักมาดูดิ
เนี่ย
ไม่ตักดีๆ ตักเยอะๆเออ
เนี่ยคน แล้วดูหอยดิเขาแบบเขาเอาลูกออกแล้วอะโมจะชอบมากๆเลยนะคะ แกกลายเป็นว่าอร่อยเฉยเลยนะเนี่ย ร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel